สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะให้แนวทาง ลาวพัฒนานะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเรื่องการพนันขึ้นนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ลาวพัฒนาของเราเป็นอะไรที่แบบ น่าเหลือเชื่อมากเลยทุกคน <laughs> ดูดิ มาจังซี่น่ะเนาะพี่น้อง นี่ มาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ลาวพัฒนา มา มาอย่างนี้เลยอ่ะ เขาบ่นกันแบบ ระงมเลย ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ศูนย์กับห้า มาศูนย์ศูนย์ห้าห้านะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ มารอบต่อไปกันเลย รอบนี้ก็ได้ศูนย์กันนะทุกคน มา เริ่มกันใหม่ รอบต่อไปนะคะ ใครชอบวิ่งก็วิ่ง ใครชอบลูดก็ลูด ฟันศูนย์นะคะ เจาะตามตัวเลยทุกคน หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด เด่น เรียบร้อยค่ะ จบเลยในนี้เลยนะคะ ตัวเด่น ฟันศูนย์นะ ไม่รู้จะศูนย์อะไรนะทุกคน อืม ลาวพัฒนานะคะ ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ